ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงพริมรินอ่านให้ฟัง ของหวงมาเฟียตอนที่ 16 แผนกบัญชีครับ หัวหน้าพิสุทธิ์เดินมารับโทรศัพท์แทนโรสลิน หลังจากที่สายมากแล้ว แต่สาวน้อยยังไม่มาทำงาน มีแฟ้มหลายแฟ้มตั้งอยู่บนโต๊ะ และงานเรียบร้อยดีมาก เขาจะขาดเธอไปได้อย่างไรกัน ใบแจ้งลาพักร้อนของโรสรินได้รับอนุมัติแล้ว เธอจะไม่มาทำงานเริ่มพักงานตั้งแต่วันนี้ ฮะ เดี๋ยวก่อนครับ ไม่ทราบว่าเธอแจ้งพักงานกี่วันครับ ไม่มีกำหนด พิสุทธิ์ตกตะลึง เขาจ้องโทรศัพท์ภายในที่สายเรียกเข้าเมื่อสักครู่โทรเข้ามา จากภายในบริษัท เสียงคนต่างชาติและคงเป็นระดับสูงที่สั่งลงมา ไม่มีกำหนด แล้วนี่เขาจะทำยังไงกัน อเล็กสายแล้ว โรสต้องไปทำงาน โรสลินตะโกนออกมาจากเตียงนุ่ม เธอนอนหลับไปอย่างอ่อนแรงเมื่อคืน จนเช้านี้ค่อยมีแรงโต้เถียงกับชายหนุ่มร่างสูง ที่ยืนใส่เสื้อผ้าชุดสูททำงานเรียบร้อย ผิดไปจากเธอที่ยังเปลือยเปล่าอยู่บนเตียง ไม่ คุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากห้อง อเล็ก ตาบ้า ไอ้บ้า อเล็กซานเดอร์รีบเดินออกมาจากห้องนอนด้วยรอยยิ้มกว้าง แว่วเสียงสบถ เสียงปาข้าวของในห้องนอน ก่อนจะทันเห็นดานยายืนอ้าปากค้างอยู่ตรงห้องครัว เก็บให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมพวกอาหารสดอาหารแห้งมาไว้ให้โรสรินด้วย แล้วให้ไปเก็บชุดที่ห้องพักของคุณโรสด้วยไหมคะ ไม่ต้อง ฮะ ไม่ต้อง ทำไมมีปัญหาอะไร ดานยากลืนน้ำลายดังเอื้อก ส่ายหน้าดิกเมื่อเสียงทุ้มตวาดออกมา เธอมองหน้าเจ้านายหนุ่มที่กำลังจะเดินออกจากห้องไปก่อนจะเหลียวหลังกลับมาสั่งงานอีกรอบ ออกไปหากุญแจมาล็อกห้อง อย่าให้โรสรินออกไปได้ ดานยาพยักหน้างึกงึก หน้าซีดเผือดหันมองประตูห้องนอนที่ปิดสนิท โรสรินคงยังไม่รู้เรื่องที่บอสหนุ่มกำลังสั่ง ถ้างั้นเธอคงต้องรีบเก็บครัวก่อนที่โรสรินจะเดินออกมา บอสคะ อเล็กซานเดอร์เงยหน้าขึ้นจากเอกสารรายงานการประชุมของวันนี้เมื่อช่วงเช้า มองตรงไปยังบอดี้การ์ดผสมเลขาส่วนตัว ว่าไง ดานยากลืนน้ำลายอีกครั้ง เรียกความกล้าหาญที่ปกติเคยมีตลอด แต่ช่วงหลังกลับเหือดหายไป เมื่อเป็นเรื่องของสาวน้อยของบอสหนุ่ม คือชั้นบน เขาก้มลงอ่านเอกสารต่อ เมื่อรู้ว่าดานยากำลังจะพูดอะไร เขาได้ยินเสียงนั้นแล้ว โรสลินกำลังอาละวาดอยู่ชั้นบน ซึ่งเขายังไม่ได้เข้าไปดู แต่คาดว่าสภาพคงเละเทะน่าดูเมื่อฟังจากเสียง หมดแรงก็หยุดเอง แต่บอสคะ มันหลายชั่วโมงแล้วนะคะ เขาปิดแฟ้มอย่างแรงมองหน้าดานยา สาวสวยรัสเซียบอดี้การ์ดที่ปู่เขาส่งมาให้เป็นพิเศษ หรือเรียกให้ถูกคือส่งมาสอดแนมคอยรายงานเรื่องต่างๆของเขากลับไปให้ท่าน ดานยาสะดุ้งเมื่อร่างสูงลากเก้าอี้อย่างแรง ลุกขึ้นกระทันหันมุ่งหน้าออกจากห้องไปยังลิฟต์เพื่อขึ้นไปชั้นบน เธอไม่กล้าตามไปแม้แต่น้อย ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนทั้งคู่จะดีที่สุด แต่อย่าลืม เรื่องนี้เธอต้องจดไว้รายงานส่งนายท่าน โรสรินปรี่ออกมาจากห้องสวมเสื้อเชิ้ตทำงานของอเล็กซานเดอร์กับกางเกงบ็อกเซอร์เหมือนเช่นวันนั้น ร่างสูงใหญ่ก้มหลบทันควัน เมื่อหางตาเห็นมือน้อยขว้างของบางอย่างมาทางประตู เขามองแจกันใบเล็กที่หล่นกระทบผนังก่อนจะร่วงสู่พื้น ดวงตาดุคมกริบเบิกกว้างก่อนหรี่แคบลงเตรียมพร้อมตามสัญชาตญาณที่ฝึกมา เขาหลบอีกครั้งเมื่อโรสรินยังขว้างจานออกมาจากห้องครัว ดวงตาพยักหรี่ลง ดูท่าหญิงสาวในครัวไม่จบลงง่ายๆ เขาเดินอย่างสุขุมเข้าไปหาร่างระหง ในมือมีจานอีกหลายใบทยอยขว้างออกมาไม่หยุด จนพื้นห้องเต็มไปด้วยจานกระเบื้องที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไอ้บ้าอเล็ก คนเฮงซวย ฉันเกลียดคุณได้ยินไหม โรสรินขว้างจานออกไปอีก เธอเหลือบมองจานในตู้ที่ไม่เหลือแล้วสักใบ จึงเปิดลิ้นชักหยิบมีดออกมา อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นฉันจะแทงคุณจริงๆ แผ่นหลังอเล็กซานเดอร์ยืดขึ้น ขนแขนตั้งชันเตรียมพร้อมต่อสู้จากการฝึกฝนมา แม้ว่าสมองรับรู้ว่าเธอคือโรสริน สาวน้อยร้อนแรงยามค่ำคืนในอ้อมแขน หากแต่การฝึกฝนที่ยาวนานหลายสิบปี ทำให้เขาไม่สามารถห้ามสัญชาตญาณอัตโนมัตินี้ได้ วางมันโรส อย่า มันจะทำร้ายคุณ ไม่ ถอยไปอเล็ก อเล็กซานเดอร์ถอยทีละก้าวเมื่อร่างสูงระหงค่อยเดินออกมาจากในห้องครัว โรสรินพยายามเดินไม่ให้เหยียบจานที่แตกเป็นเสี้ยว ทั้งยังมองร่างสูงไปด้วย เขาเริ่มถอยหนีทีละน้อย ใบหน้าแกร่งอเล็กซานเดอร์เคร่งเครียด และขบกรามแน่น หน้าคมก้มต่ำเล็กน้อย มือใหญ่กางออกกว้าง ขาที่ถอยหลังแยกออกเล็กน้อย ริมฝีปากเม้มสนิทนิ่ง นั่นไม่ได้ทำให้เธอรู้ว่ามันคือท่าเตรียมพร้อมต่อสู้ ใบหน้าเย็นชานิ่งสนิทจนโรสรินหวั่นใจ แต่เธอยังทำต่อไป เธอโกรธที่เขาขังเธอไว้ในห้องนี้ เธอจะไม่ยอมแพ้ จังหวะโรสรินเหลือบมองพื้นเพียงเสี้ยววินาที อเล็กซานเดอร์พลันกระโจนเข้าหาร่างโปร่งบาง จนลำตัวเธอกระแทกกับพื้นเสียงดังครูดไปตามพื้นที่เต็มไปด้วยเศษกระเบื้อง โอ๊ย โรสรินร้องเสียงหลงเสียจนอเล็กซานเดอร์ได้สติ เขาก้มมองร่างงามใต้ร่างนอนหงาย มือแกร่งกำข้อมือบางไว้แน่น มีดในมือร่วงหล่นไปแล้ว หน้าหวานคมกัดริมฝีปากแน่น แสดงถึงความเจ็บปวด โรส โรส เจ็บ เขาพลิกร่างโรสรินเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือดเป็นทาง เขาฉีกเสื้อออกทันทีมองเห็นแผลสดครูดยาวตรงแผ่นหลัง เยื้องด้านซ้ายเล็กน้อย แม้ว่าแผลไม่ได้ลึกมาก จนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บอื่นใด แต่มันยังดูน่ากลัว เลือดสีแดงสดไหลรินออกจากปลีเนื้อนุ่ม เขาใช้เสื้อเชิ้ตตัวเดิมที่ฉีกออก กดแผลห้ามเลือดที่แผ่นหลังตะโกนเรียกดานยาใจประหวั่นพรั่นพรึง แต่ไร้เสียงตอบรับเหมือนเคย บ้าจริง หายหัวไปไหน นั่งอยู่นิ่งอย่าขยับ อเล็กซานเดอร์รีบวิ่งไปตู้เสื้อหยิบเสื้ออีกตัวออกมา สวมให้โรสรินแล้วอุ้มร่างบางขึ้นในอ้อมกอด เสียงโรสรินสะอื้นด้วยความเจ็บ ไม่เป็นไร เราจะไปโรงพยาบาล เขากดลิฟต์ใจร้อนรนไปหมด ร่างแกร่งไม่สามารถอยู่นิ่งได้ เขาหวาดกลัวและอีกความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ อเล็กซานเดอร์พบดานยาเมื่อออกจากลิฟต์ในชั้นหนึ่ง บอดี้การ์ดสาวนั่งรออยู่ที่โถงด้านล่าง พนักงานของบริษัทต่างจับจ้องไปยังร่างโรสรินในอ้อมแขนใหญ่ของอเล็กซานเดอร์ เขาก้มมองหน้างามที่บัดนี้ไร้สีสัน นิ้วหน้าเจ็บปวด โรสรินไม่ร้องออกมาอีก และอยู่นิ่งหลับตา ไปโรงพยาบาลดานยาเร็วที่สุด เขาประคองร่างบางเข้าไปในรถ แม้ว่าแอร์ในรถจะเย็นฉ่ำปานใด แต่ใจที่ร้อนเป็นไฟกลับทำให้เขานิ่งไม่ได้ เขามองไปทางถนนสลับใบหน้าหวานที่ยังนิ่งเงียบ โรสรินกัดริมฝีปากไว้แน่นไม่ส่งเสียงร้อง ถ้าเป็นตามปกติเขาคงเอ่ยชมเธอที่มีความอดทนดีเยี่ยม แต่มันไม่ใช่ เขาอยากให้โรสรินร้องออกมา เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเธอยังเป็นปกติดี อเล็กซานเดอร์อุ้มโรสรินเข้าไปโรงพยาบาลไม่ยอมให้นั่งรถเข็น จนกระทั่งถึงห้องฉุกเฉินจึงวางเธอลง ญาติออกไปรอข้างนอกนะคะ ไม่ ทำงานของคุณไปซะ พยาบาลสะอึกมองหน้ากันว่าจะทำยังไงกับชายร่างโต ดวงตาเกรี้ยวกราดที่มีแววความกังวลฉายเต็มใบหน้า งั้นคุณยืนเฉยๆ ห้ามทำให้ฉันเสียสมาธิ เขาเพียงพยักหน้ามองพยาบาลจับโรสรินนอนคว่ำ ใช้กรรไกรตัดเสื้อเชิ้ตออกก่อนจะอุทานออกมา อเล็กซานเดอร์หน้าซีดลงเมื่อเห็นแผลชัดๆ มันยาวค่อนข้างมาก แม้จะไม่ลึกถึงระดับเนื้อชั้นใน แต่โรสรินคงต้องเย็บหลายเข็ม เขาเห็นเธอกำหมอนแน่น เมื่อพยาบาลเริ่มล้างแผล และคีบเศษกระเบื้องออกมาจากร่องแผลทีละชิ้นไม่เยอะมากนัก คุณไม่ฉีดยาชาหรือไง เธอเจ็บ อเล็กซานเดอร์ตะคอกออกมาเมื่อเห็นโรสรินสะดุ้งเฮือก เขารู้อยู่แล้วว่าต้องทำแผลสด แต่ยังถามออกมาเพราะทนเห็นไม่ได้ ที่โรสรินเจ็บปวด หัวหน้าพยาบาลชำเลืองมองก่อนจะทำงานต่อ มือนิ่งค่อยคีบเศษกระเบื้องออกจนหมด ล้างแผลอีกครั้งแล้วเตรียมเข็มเย็บ คุณไปรอข้างนอกก็ได้นะคะ อีกไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว ไม่ ไม่มีทาง ทำหน้าที่ของคุณไป เสียงเข้มสั่งการ ดวงตาคมกล้าจนพยาบาลต้องหันกลับไปทำงานต่อ อเล็ก โรส อีกเดี๋ยวนะ จะเสร็จแล้ว อเล็กซานเดอร์ปรี่ไปข้างเตียงทันทีที่ได้ยินเสียงอ่อนแรง ส่งมือใหญ่ให้เธอกำเมื่อพยาบาลเริ่มจะหลดเข็มแรก ลงแผ่นหลังขาวนวล เขามองแผลค่อนข้างยาว มันจะทิ้งรอยแผลเป็นไว้เขารู้ดี เพราะเขาก็เคยผ่านบาดแผลมามากมาย เขาทำให้แผ่นหลังของโรสรินเป็นรอย เป็นตราบาปที่เขาไม่อาจลบเลือนได้ อารมณ์บางอย่างอัดแน่นในทรวงอก ต้องการกรีดร้องเป็นครั้งแรกในชีวิต ผมขอโทษที่รัก โรส ผมขอโทษ โรสรินไม่ตอบอะไร เธอเพียงแค่กัดหมอนไว้และบีบมือเขาแรงขึ้น เมื่อพยาบาลเริ่มสอดเข็มที่สอง พระเจ้า อเล็กซานเดอร์ นายมันเฮงซวย อย่างที่โรสว่า นายมันไอคนเฮงซวยที่ทำให้คนที่ตัวเองรักต้องบาดเจ็บ เขาบีบมือน้อยของโรสรินแน่นเข้า อยากรับความเจ็บปวดที่เธอได้รับนั้นไว้กับตัวเอง แต่เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้เขาทำได้เพียงซึมซับความเจ็บปวดของเธอ ที่ถ่ายทอดผ่านอุ้งมือชื้นเหงื่อของกันและกัน ยามค่ำของโรงพยาบาลเงียบสงัด ภายในห้องพยาบาล VIP มีเพียงชายหนุ่มร่างสูงใหญ่นั่งไม่ติดที่ เขาเดินไปเดินมาระหว่างรอให้โรสรินตื่น จากการหลับไปอย่างอ่อนเพลีย อเล็กซานเดอร์มองออกไปนอกหน้าต่างของชั้น 40 ภาพสะท้อนในกระจกคือเตียงคนไข้ หน้างามซีดเผือดมีสายน้ำเกลือห้อยระโยงระยาง เจ็บจัง โรส เสียงหวานใสทำให้อเล็กซานเดอร์ปรี่ไปยังเตียงนอน เพราะบาดเจ็บตรงแผลหลังพยาบาลจึงให้โรสรินนอนคว่ำ เธอค่อยลืมตาเห็นชายหนุ่มหน้าหมองคล้ำกำลังขมวดคิ้วด้วยความเป็นห่วง หิวด้วย กินข้าวต้มไหม ผมเตรียมไว้แล้ว โรสลินพยักหน้าเบาๆ นอนคว่ำขยับร่างไม่ได้ แผ่นหลังเธอปวดร้าวไปหมด แม้ว่าพยาบาลจะฉีดยาชาให้เธอแล้วก็ตาม มองชายหนุ่มร่างสูงที่เลื่อนถาดอาหารเข้ามาใกล้ สีหน้าคมเข้มยังมีร่องรอยวิตกกังวล นั่งได้ไหม โรสรินส่ายหน้าเบาๆ เธอคงไม่สามารถนั่งได้แน่ๆ ขอกินข้าวทั้งๆที่นอนแบบนี้แล้วกัน อเล็กซานเดอร์ค่อยๆตักข้าวต้มทีละนิดป้อนโรสริน ทุลักทุเลเล็กน้อย แต่เธอทานเข้าไปเกือบครึ่งชามก่อนจะส่ายหน้า เขายกน้ำใส่หลอดดูดมาให้โรสริน เธอดูดน้ำเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยจึงปล่อยหลอด คุณไม่กลับคอนโดหรอ ไม่เป็นไร ผมจะอยู่เฝ้าโรสเอง ชิ คนสารเลว โรสลินขมุบขมิบปากต่อว่าหากแต่อเล็กซานเดอร์ยังได้ยิน เขาเลื่อนเก้าอี้เฝ้าไข้มาใกล้เตียง มือลูบปลอยผมโรสลินขึ้น ให้พ้นใบหน้าที่ยังคว่ำหน้าบนหมอน ใช่โรส ผมสารเลว ผมมันไม่ดี เฮงซวย รู้ตัวก็ดีแล้ว แต่ผมปล่อยคุณไปไม่ได้โรส โรสรินถอนหายใจปลือตามองอเล็กซานเดอร์ ชายหนุ่มหล่อเข้มที่ทรมานเธอทุกเรื่อง ทั้งร่างกายและหัวใจ คุณจะขังฉันแบบนั้นไม่ได้อีกอเล็ก ผมรู้ ผมจะไม่ขังคุณแล้วที่รัก คุณเรียกฉันที่รัก ใช่สิ ไม่งั้นผมจะต้องเรียกคุณว่าอะไรที่รัก ชิ ตบหัวแล้วลูบหลัง โรสรินรู้สึกถึงแรงกระเพื่อมของคนเฝ้าไข้ เขาหัวเราะออกมาค่อยคลายใจเมื่อได้ยินเสียงหวานนุ่มโต้เถียง โรสรินยิ้มบางเบา ที่จริงเธอก็รู้สึกดีที่เขาหวงเธอ แต่เธอไม่อยากให้อาการหวงกลายเป็นหึงหวงจนเกิดเหตุ งั้นเราจะต้องทำยังไงดีคะ ถึงจะหยุดเรื่องนี้ได้ ผมคิดไว้แล้วที่รัก เราจะแต่งงานกัน คำนี้ทำให้โรสรินมีแรงผงกศีรษะขึ้นจากหมอนทันที เธอจ้องดวงตาคมดุดังพยัคฆ์สีเข้มสนิทที่แวววาวเรืองรอง คุณพูดจริง ใช่ เราจะแต่งงานกันให้เร็วที่สุด เรื่องมันก็ง่ายๆ แค่นี้โรส คุณจะไม่เป็นของใคร จะเป็นของผมคนเดียว และผมก็ไม่ต้องขังคุณไว้ด้วย ไม่ โรสรินทิ้งศีรษะลงนอนต่อ ปล่อยให้คำปฏิเสธซึมซับเข้าไปในหัวสมองของอเล็กซานเดอร์ที่ยังนั่งมองสงสัย ไม่ ไม่ โรสลินหันหน้าไปอีกด้าน ทำไมเธอต้องแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่ได้รักเธอ เขาแค่ห่วงเธอไม่ได้รักเธอ แต่ว่าโรส อเล็กซานเดอร์พยายามห้ามปรามอารมณ์ดิบเถื่อนที่กำลังปะทุขึ้น เมื่อเข้าใจคำว่าไม่ของโรสริน คุณกำลังโกรธ คุณออกไปเสียเถอะให้ฉันอยู่คนเดียวคงจะดีกว่า อเล็กซานเดอร์กระแทกเก้าอี้ลุกขึ้น ให้ตายเถอะ เขาโกรธจริงๆอย่างที่โรสรินพูด เขาโกรธที่เธอปฏิเสธเขา เขาที่ขอเธอแต่งงานแล้วโดนปฏิเสธ แล้วคุณจะเสียใจโรสริน โรสรินถอนหายใจอย่างหน่ายใจ เมื่อได้ยินคำขู่ก่อนที่เขาจะกระแทกประตูปิดออกจากห้องพักคนไข้ไป เขาไม่ได้รักเธอ ฉะนั้นแต่งงานกันไปคงไม่รอด ถ้ามันไม่ได้มาจากพื้นฐานความรัก น้ำตาเริ่มรินไหลอีกครั้ง และเธอหวังว่าที่มันไหลคงเพราะอาการเจ็บของบาดแผลที่หลัง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้อ E-Book หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องนิยายเสียงพริมรินอ่านให้ฟัง